ก็สวัสดีทุกคนแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สิพามาบริหารช่วงล่างกันขาก้นสะโพกกันไผที่มีปัญหาช่วงล่างกะมาเล่นตามคลิปนี้ได้เลยแค่10นาทีเนาะแต่ว่าคลิปนี้ข้อยสิมียางยืดเข้ามาเป็นตัวซอยถ้าไผมียางยืดเนี่ยฟ้าวเอาออกมาเล่นตามคลิปนี้ได้เลยกะมาเบิ่งท่าแรกกันเลยท่าแรกกะข้อยก็สิเล่นประมาณนี้เนาะเอายางยืดหัดไว้ตรงขานี่แหละแล้วก็วาดขาไปข้างหลังดึงมาข้างๆแบบนี้เนาะเกร็งขาเกร็งก้นไว้ เนี่ยเบิ่งท่าแล้วก็ไปเลยเห็นบ่ยามข้อยเล่นข้อยก็สิวาดขาไปทางหลังทางข้างก็สิเฮ็ดให้ขาเรากระชับก้นเราเด้งแบบนี้เนาะก็อย่าลืมที่สำคัญก็คือให้เราเกร็งขาเกร็งก้นไว้โฟกัสให้ถูกจุดเนาะก็เล่นทางข้างซ้ายข้างขวาข้างละ15เทื่อเนาะ กลับมาเบิ่งท่าต่อมาเนาะท่านี้ข้อยสิแยกขาขึ้นข้างๆงอเข่าแยกขาเห็นบ่ท่านี้บอกเลยว่าถูกตรงที่เป็นปัญหาสะโพกบุ๋มทางข้างนั้นโดนเต็มๆไปเลยเบิ่งท่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยเห็นบ่ยามข้อยเล่นข้อยสิงอเข่าไว้แล้วก็แยกขาขึ้นข้างๆเฮ็ดแบบนี้แหละข้างที่ยืนนั้นก็งอไว้สักหน่อยนะเป็นการย่อลงสักหน่อยแบบนี้นะบ่ต้องยืนแบบว่าตรงๆเลยให้เรางอเข่าสักหน่อยข้างที่ยืนนั่นกะเล่นแบบนี้แหละไปเรื่อยๆทางข้างซ้ายข้างขวาข้างละ15เทื่อเนาะที่สำคัญก็คืออย่าลืม เกร็งขาเกร็งก้นไว้ กลับมาเบิ่งท่าต่อมาเลยเนาะท่านี้บอกเลยว่าโดนเต็มๆตรงหน่วยก้นแล้วก็ขาหลังเราเลยเนาะก็ค่อยถีบขาออกไปข้างหลังแบบนี้พร้อมกับการเกร็งขาเกร็งก้นไว้เนาะยามเล่นก็เบิ่งท่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยก็ให้เรายืนแบบว่าขาข้างที่ยืนนะก็งอเข่าไว้จักหน่อยแล้วก็ขาข้างนี้ก็งอเข่าแล้วก็ ดันขึ้นไปข้างหลัง หรือว่าเตะขึ้นไปข้างหลังนั่นแหละ กะเกร็งขาเกร็งก้นไว้บอกเลยว่าถูกทั้งหน่วยก้นและกะขาหลังเฮาเต็มๆ กะเล่น 15 เทื่อทางข้างซ้ายและกะข้างขวาเนาะ กะมาเบิ่งท่าต่อมาเลยเนาะ ท่าเนี้ย ข้อยสิลดยางยืดลงมาไว้ตรงหัวเข่าเนาะ กะงอเข่าแล้วก็แยกขาขึ้น ท่านี้สิได้ทั้งขา ทั้งก้น ทั้งสะโพกไปเลย กะพร้อมแล้วก็มาเริ่มกัน กะลดยางยืดลงมาก่อนนะ การลดยางยืดเนี่ยนะ คือมันสิซอยให้แรงต้านมันเกิด แรงต้านมันสิต่างกันระหว่างเอาไว้ตรงขา เอาไว้ตรงเข่า เอาไว้ตรงข้อแข้ง คือไปลองเบิ่งเนาะ แรงต้านมันสิต่างกัน ถึงเล่นท่าเดียวกัน แต่ว่าแรงต้านมันสิต่างกันเนาะ อันนี้ก็คือยามข้อยเล่น ข้อยสิเกร็งขา เกร็งก้นไว้เลย แล้วข้างที่ยืนนั้นมันก็สิเป็นการแบบว่างอเข่าจักหน่อยเนาะ กะเล่นแบบนี้แหละ ทั้งข้างซ้ายข้างขวา อย่าลืมที่สำคัญนะโฟกัสให้ถูก เกร็งก้นไว้ให้ดีๆเลย กลับมาเบิ่งท่าต่อมาเนาะ ท่านี้ก็เล่นคือกันกับท่าเมื่อกี้นี่แหละ แต่แค่ข้อยสิลดยางยืดลงมาไว้ตรงข้อแข้ง กะอย่างที่ข้อยบอกนั่นแหละ การปรับยางยืดลดยางยืดขึ้นลงแบบเนี้ย มันสิเพิ่มแรงต้านหรือว่าแรงต้านมันสิต่างกันแบบนี้นะ ก่อนที่สิไปเล่นกะเฮาก็มาปรับยางยืดกัน เอาไว้ตรงข้อแข้งแบบนี้แหละ แรงต้านมันก็แฮ่งสิเพิ่มขึ้นเนาะ เฮาก็สิได้ออกแรงตรงส่วนของขาเฮาหลายขึ้นแบบนี้นะ เกร็งก้นได้หลายขึ้น ท่าเนี้ยบอกเลยว่าโดนทั้งขาสะโพกและก็ก้นไปเต็มๆเลย กะอย่าลืมที่สำคัญโฟกัสให้ถูกจุด เกร็งขาเกร็งก้นไว้ดีๆ แล้วก็เล่นข้างละ 15 เทื่อทั้งข้างซ้ายข้างขวา กลับมาเบิ่งท่าต่อมาเนาะท่านี้ก็ข้อยสิเตะตีนขึ้นไปข้างหลังเนาะกะท่านี้บอกเลยว่าโดนเต็มๆทั้งขาหลังและก็หน่วยก้นเฮาเลยท่านี้คักขนาดไปลองกัน กะเบิ่งท่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยแต่ว่าสังเกตเบิ่งนะยามที่ข้อยเล่นนะข้อยเตะตีนขึ้นไปแล้วเอาตีนลงมาแล้วข้อยสิบ่ให้เกิบข้อยจุพื้นเพราะว่าข้อยอยากเกร็งขาไว้ตลอดทั้งตอนที่ดึงขาลงมาแล้วก็เตะตีนขึ้นไปต้องเกร็งไว้ตลอดเลยขาก้นนี่คือต้องเกร็งไว้เลยก็เล่นข้างละ15เทื่อทางข้างซ้ายและก็ข้างขวาเนาะ กะมาเบิ่งท่าต่อมากันเลยท่าต่อมาท่าสุดท้ายแล้วนะนี่นะ กะยามเล่นก็ข้อยก็สิแยกขาขึ้นข้างๆอย่างยืดก็สิอยู่ตรงข้อแข้งนั่นแหละเนาะ ก็ประมาณนี้เกร็งขาเกร็งก้นไว้ยามเล่นก็พอเบิ่งท่าแล้วก็มาเริ่มกันเลย ท่านี้ยามเล่น แยกขาขึ้นข้างๆนั่นน่ะ ข้อยสิเกร็งขาไว้ตลอดเลยทั้งตอนที่เตะขาขึ้นแล้วก็ดึงขาลงข้อยสิเกร็งขาเกร็งก้นคือเกร็งตั้งแต่หน้าแข้งจนฮอดหน่วยก้นเลยแหละบอกเลยข้างที่ยืนน่ะก็งอเข่าไว้จักหน่อยเนาะ ท่านี้ก็สิได้ทั้งในส่วนของสะโพกที่มีปัญหาสะโพกยุบแล้วก็ได้ทั้งหน่วยก้นแล้วก็ได้ทั้งขาพร้อม ก็เล่นทั้งข้างซ้ายข้างขวาข้างละ15เทื่อเนาะไผที่มีเวลาเล่นหลายกว่า10นาทีก็เล่นไปเลยเล่นแบบว่าท่าละ3เซตแบบนี้นะกะไผที่มีเวลาน้อยก็เล่นตามข้อยแค่10นาทีนี่ก็โอเคแล้วซุเจ้ากะ ท่าในมื้อนี้ได้ทั้งขาได้ทั้งสะโพกได้ทั้งก้นบอกเลยว่าไผที่มีปัญหาเรื่องช่วงล่างคลิปเนี้ยเป็นคำตอบให้เลยเนาะ ก็อย่าลืมเนาะ คันไผยังบ่ทันกดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข้อยนำ แล้วก็คันไผอยากได้ชุดออกกำลังกายงามๆ เสื้อคลุม หรือว่าโปรตีนไปกินเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อแบบนี้ก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งลิงก์ข้างใต้นี้ของแบรนด์ My Protein เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งและอยากติดตามช่องทางอื่นนำก็อย่าลืมเนาะไปกดไลค์ข้อยแน่ในเพจ หรือว่าไปติดตามทาง IG ให้ข้อยแน่ Facebook ก็ได้แบบนี้เนาะ เข้าไปกดติดตามกัน กะไปแล้วมื้อนี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า